สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยบ่นิ่งปานใด
เบิ้งข้างหลัง เบิ้งข้างหลังคือ18 19
มาเบิ่งพี่น้องนะครับมื้อนี้ผู้ใดใจบ้าง ครับสวัสดีครับ วันนี้พี่กรรชัยสี
เดี๋ยวเบื้องหลังก็อยากเห็นหน้าเดี๋ยวเบื้องหน้าโอ๊ยกูหงายหลัง
เขียวอึมลืมนะครับ
มึงเนี่ย
อิหยังเบิ่งหยัง
เดี๋ยวกูกำลังเห็นน้องกินในเขาอยู่ ถ่ายอยู่นะแม่ได้เดี๋ยวเห็นน้องกินอยู่
แม่นั่นแม่อยู่ใต้ถังน้ำแม่
นั่นล่ะ
ครับ
คุณไม่รู้ อยู่ใต้ถังน้ำแม่บอก
อิหยังแม่
แม่อยากบ่เบิ่งน่ะเขาว่าหนาคือแม่อยู่น้ำแต่งขึ้น
<laughs>
โอ้
อ้าว
ยโกนว่าล่ะเหรอ
กำลังไลฟ์พันแล้วแล้วพะนะ
ได้อีกแล้วแต่ยักคลิปแล้วบ่เนี่ย
คลิปจั่งใดไลฟ์
นั่นล่ะก็ไล่แล้วก็เอิ้นคลิป
อ้าวคลิปบ่
ไล่สดแล้วก็เอามันก็เป็นคลิปพวกกับแม่อาย
เดี๋ยวต้องนั่งฟังนี่เพราะว่าเดี๋ยวมันสิย้อนแสง
บ๊วยสวยอยู่
ไม่ต้องงามอยู่ตลอดเวลาแต่
สวยอยู่
เป่า
แล้วตัวกูเตี๋ย
โอ้ยสวยอยู่
แกงเนาะ
ไม่จริงๆเออทางนี้เออทางนี้สว่างกว่า
เนี่ย น่ะเห็นบ่เห็นบ่
มันก็เสียมาดิมันก็ถึงแล้ว
เห็นบ่ ความเป็นด้วยความเป็นเขมน่ะมึงเข้าใจบ่
ได้แล้วครับรองเท้าได้แล้ว
เออ
ในหัวแบบนี้ ไอ้เข็มจะแต่งไหนดิตัวไปตาหักเด็ก
อีหลีแบบนี้บ่
เออ
กล้องจับมาทางนี้ว่าแต่งหน้าแบบนี้เป็นตาฮัก
เอาคนเบิ่งเจ้าแต่งหน้าก็บ่ได้เบิ่งเจ้าออกกล้อง
บ่
ขอลองสักค่ะไปอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเพราะข้าขี้ข้านหาหลายหมองค่ะ
แม่นหยัง
ข้านหาหลายหมองมาก
แม่นหยัง
พร้อมกันเป็นบอ
ใกล้ๆไผ ใกล้
พูดไหมใกล้ๆพูดไหม
ใกล้ๆพู้นโอ้ใกล้ๆพู้น <laughs> สวัสดีครับพี่น้องทักทายทักทายครับ
เออกินแล้วก็อย่ามาต้องลูกต้องหลานเด้อแม่เด้อ
อันนี้น้อง โอ๊ยมันคือมัน
สาว
แสงทางนู้น ชมพู่นะครับ
บอกว่าได้ก่อนไปอยู่น้ำกัน
ให้ไปอยู่น้ำกันซาจังสิขี้ข้านหาหลายหมอง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับ
อยู่หมองเดียวกับพ่อกินแล้วก็อย่ามาต้องลูกต้องหลาน
นะครับ เบิ่งผู้ใดใส่ชุดสีใดแหน่มื้อนี้นะครับ
ตัวนั้นจะสิมาตั้ง
แม่ลำเพา
สวัสดีค่ะ
ชุดสีน้ำเงินสวยๆ นี่ก็สีเขียวนะครับ
สีเขียวเขียว
น้องนุนิ อุ๊ยคือยิ้มหวานแท้
เขียว
อันนี้บ่อยากยืนใกล้ครับพี่น้องสูงสูง
อยู่บ้านปลูกอ้อย
สูง
อยู่บ้านปลูกอ้อยก็เลยหวาน
สูงเจิ้นเฮิ่นอยู่
พอสมจิตจะมา
งาน มันลุกขึ้นเดี๋ยวนี้วางสองคนละ
ฮะพ่อสมจิตบ่
พอสมจิต
เรียก
บ่ <laughs>
ยังว่าอั่น ที่โอที่เขาสิมาตำประทานข่อยอยู่ เสาทดสัญญาณ
พะนะ <laughs> อา อันนี้พ่ออาทิตย์นะครับ อืม มาแล้วครับมาทุกคนแล้วครับ นะครับมาเบิดแล้วมาเบิดแล้ว พร้อมแล้วนะครับวันนี้พ่อพญานะครับพ่อพญาลำเพลิน นะครับมาเบิ่งพระเอกสองพระเอกนี่ เฮ็ดหยังเกาะวะ
เอา สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังเกาะ
เจ้ากัน
เออ
บอกแม่
<laughs> โอ๊ยพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดพะนะ
ตั้งแต่ไรวะงัน
บ่
จอบไรได้ยังไงหมู
จอบได้
สวัสดีครับนะครับ เพิ่นไลฟ์สดกล้องพู้น กล้องนี้ก็ไลฟ์พี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เบิ่งแหน่สีกล้องแหม <laughs> นะครับสีหยังนี่วิทยาสีหยังนี่
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลเอกสีหยัง
สีเขียว
นะครับของเขมสีแดงนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับช่องวิทยาด้วยนะครับ
ว่าอยู่เอา
สวัส
ว่าอยู่ตรงมีคนไล่
<laughs> แม่นนะ ได้จักหน่อยครับพี่น้องนะครับมีแต่หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอกหล่อเอกหล่อเพิ่นว่า อา โอ้มื้อนี้แดงหลายครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแคนดี้ก็สีแดงนะครับ
ถ้ากินเขาพี่น้อง
จ้ะกินข้าวกับหยังนี่ลาบ
ต้ม จืดกับลาบ
อันนี้แม่ ปราณีนะครับ
มาแล้วค่ะพี่น้อง
สีแดงคือกันแดงบักหวดข่า <laughs>
ที่ดีพาเบิร์ดสีแดง
แดงเลือดหมูบ่
ผลไม้กลาง
อืมทางนั้นพ่อครูครับพ่อสุขุมนะครับนี่ นะครับพี่น้องนะครับ ทักทายพี่น้องทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวก็สิออกไปข้างหน้ากันแล้ว อันนี้แอนอรดีบ่นี่
แอนแอน
แอนแอน อ๋อ <laughs> นะครับชุดสีเขียวครับ
แอนแอน วันนี้เข้ามาในลุคสีเขียวค่ะ
เป็นหยังคือว่าลุก
ลุกต้นนอนหัวตะตื่นมาหัน
<laughs>
บลูกจะได้มายืนออกกล้องบอก
<laughs>
เคยเห็นแมงบงบ่
เออ
แมงบงเต็ม
อันใดพ่อ
นี่แหละแมงบง
แมงบง
แม่มันเล่น
แมง <laughs> โอ้อัน
แม่แมงบง
แมงบงขนแม่
แมงบงเขียวๆอยู่ต้น
ต้นเขียวอยู่ต้นมะเขือน่ะ
ตาเหลียง
โอ้อยู่ต้นมะเขือน่ะโอ
เจ้าว่าข่อย้ย่านข่อย
เอาคือมืดแท้มุมนี่
เอาคืออีหลีเลยเบิ่งกันครับ
อ้าวนะครับ
สวยป่ะค่ะ
สวยพี่น้องว่า
ตัวเขียวๆตาใหญ่ๆเห็นไหม
ป๊าดเพิ่นน่ะ
นั่นแหละแม่บงเต็ม
มันมาจับน้ำตกน้ำขวานแค่เมื่อเช้า
หม่ามี้ไปไหนคะยังบ่ทันเห็นหม่ามี้อยู่เห็นแต่ย่างมามื้อเช้านะหม่ามี้
พูดได้ก่อน
หม่ามี้
มามีไม่มาค่ะ
มา เดี๋ยวย่างหาหม่ามี้ก่อนซั้นน่ะ ย่างหาหม่ามี้ก่อนครับ ทักทายพี่น้องนะครับทุกๆท่านทุกๆคนเด้อนะครับ สวัสดีสวัสดีแล้วก็สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับเรามาพิธีบวงสรวงเนาะ นะครับเพิ่นสิมีของเพิ่นทุกปี นะครับวันนี้หม่ามี้ใส่ชุดอะไร น่าจะสีม่วงหม่ามี้ยังบ่ทันแต่งอยู่
บ่อยไทยบ่อยไทยมื้อนี้เขาบ่อยไทย เขาบ่ให้ช่องใดอนุญาต
แล้วแม่ไปไหนล่ะ
ช่องใดเขาอนุญาต อ๋อชุดสีสวยจัง
ขอบคุณครับ
บ่กล้านอนเลยย่านนั้นมีจวงมาหลอน
อยู่นี่ครับ
ใส่คู่นี่มันจะเข้ากันเลย
เด้อน่าจะสวยสีแดง ขอลองใส่ได้บ่
ผู้ใดลองเข้าวัดบ่
รองเท้าเขมค่ะ เฮ็ดหยังน่ะ โอ๊ย
อ๋อ
เป็นหยังคือบ่แต่งตัวก็ว่า
ฮะ
คือบ่แต่งตัวก็ว่า
สิแต่งอยู่เพิ่นบ่ทันเริ่มเดะล่ะ
เพิ่นบอกให้มากองกันทางหน้าแล้ว
แม่นอยู่บ่
เอ้ามันคือมืดแท้ หือ หยังเกาะ ทางนี้มันจั่งแจ้ง
แต่งหน้าให้
แต่งเอง
แต่งดีปะเนี่ยตัว
<laughs> แอนก็แอนเถอะว่ามื้อนี้วะลงรองพื้นสามตลับปานนี้
มื้อนี้รอดปะ มื้อนี้รอด รอด
<laughs> ลงรองพื้นหนาปานนี้
สวัสดีจ้า
มีแต่สวยๆหล่อๆครับแอนสวยมาก
ที่จริงมื้อนี้เพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อ้ายจะถ่ายได้จั่งใด
บ่ได้ถ่ายตอนบวงสรวงเพิ่นให้ถ่ายการเป็นอยู่ได้ ถ่ายสามรอบแล้ว เซาก็ได้ <laughs> เอ้ยยิ้มหรือไห้แนวนั้น เอาพี่น้องมายิ้มเป็นตาหลือโตน กินข้าวไป
แสบตา
นะครับนี่แหละนะครับนางเอกสาวแอนอรดีนะครับ
ผู้กินฟรีตลอดกาล
เจ้าของผลงาน โอ๊ย
นางเอกสาวแอนอรดีกินฟรีตลอดกาลหน้าขาวกว่าน้องแอนพะนะมี
นะ <laughs>
ขาวอีหลี
รอดแล้ว <laughs>
ขาว ขาวค่ะ
รอดแล้วรอดแล้วมื้อนี้แวบๆวับๆบ่แม่นแวบๆ
หน้ามันแล้ว แต่งหน้าท่าแต่โดนแล้ว
ไป จักเบิ่งอิหยังพี่น้องเพิ่นสิไปประกวดนางงามชอบมากค่ะ สวยจ้ะแอน อ้าวเป็นหยัง
<laughs> แวบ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 
ถือหน่อยสิแต่งหน้าทำไมนี่
มาแบบแบบแม่นนะครับ
ฝากไว้นะ
นางเอกสาว ผู้ที่จะเฒ่าไปหน้านะครับแอนอรดี
ตอนนี้ก็เฒ่าอยู่เด้ค่ะ
เอา
เอายิ้มหรือไห้เนาะเนี่ยเอาคักๆอ๋อพี่น้องเนาะไห้ก็เป็น
มันแสบตา
ไม่ใช่อ่ะมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
ตารัก พระเอกนางเอกน่ารักทุกคนนะครับน้องแอนสวยทุกวันแม่นครับ
แสบตา ขอบคุณนะคะ
บ่แต่งก็งามครับแต่งบ่เป็นตาเบิ่งเลย งามอยู่ น้องแอนสวย
มาชุดใหม่บ่จ้ะเนี่ย
แม่น เอาไปขยับมา3รอบ
แก้ว
<laughs> นะครับล่าสุดขยับที่ร้านพี่ตั้มนะครับตั้มโกสุม ขามันสุดแล้วเลาว่า <laughs> ขามันสุดแล้วเลาว่า
เหรอ มันติดตรงไหนตรงนี้เหรอ
มันติดหมดเลยมันติดหมดเลยต้องขยับออกหมดเลย
อ๋อ
ขยับจนสุด ฮะ
มันต่อมาเล็กกว่าเหรอ
ตั้มมาเล็กกว่า เขาเห็นไหม
ป้าคือถ่ายรูป คือว่าถ่ายรูปกับหมามีแน่
มามีเบิ่งอิหยังอยู่บุให้เพิ่นนี่ซะก่อน
หมามีเบิ่งอั่นนางงาม
ม แม่นหม่ามีบ่ทันว่าง เดี๋ยวให้หม่ามีแต่งชุดก่อน
หมามีสิไปประกวด มื้อเช้าผู้ใดลักเกิบหลวงพ่อ
ไป ฮะ เกือบหลวงพ่อเจียม
ติ เขาเจ้าสิเอิ้นไปงาน
เดี๋ยว ผู้ใดลงเวทีบ่สวมรองเท้าหลวงพ่อ <laughs> ซื้อแก้สามรอบอีหล่าแวบๆคือตารักแท้แม่นแม่นนะครับน้องแอนเราน่ารักตลอดนะครับ มงกุฎ
โอ้ยไปนอนอยู่บ่
หม่ามีแต่งตัวเถาะ มื้อคืนบ่ได้นอนติ
แม่น
ไปไส
ไอฝน
ความลับเปิดเผยความลับเปิดเผยญ้อนแอนนี่แหละ
เอาให้สวยๆเลยนะจ๊ะเพราะว่าจะได้ถ่ายคลิปด้วยไลฟ์สดด้วย
อา
ให้เลิศๆจ้า ให้บ่เลิศผู้ใดบ่เลิศเดี๋ยวว่าผู้นั้นผู้ให้
ตรงๆเลยจ้า เมื่อกี้ก็คือแม่บอกนี่คือตรงๆเลยนะจ๊ะ
ไม่ใช่บอลเลิศแสดงว่าอีรับผู้ให้
แม่บอกแม่ตรงๆ
ตัวไม่เลิศกับเลิศสำเล่า
ผู้ใดบ่เลิศแสดงว่าผู้ร้ายแล้ววะ
เนี่ย นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ เบิ่ง
ก็เป็นอะไร
แวบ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 
แต่คือแบบ
เอาแวบแวบ แวบแวบเป็นไหนก็บอก
มันหน่อยดิ
แวบแวบเป็นไหนก็
แบบแบบ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไหมบอกไหม
เอามา
แบบแบบแบบ
คือแต่บอ
โอ้
อย่า
คือมาคือแท้
ไม่ใช่ยังอันได้โบ
เออ
อัน เสียนเนี่ย
เสียงโบ
เสียง
เดียว
โบ
โบพะนะ
ผู้ใดที่มีคนละสปอง เที่ยววะ เที่ยวคำวะ
เร็ว
ใส่สูทล่ำมามึงเนี่ย
ค่ะ
บอก
เอาโบบ่ใส่ขนตาบ่
แสดงว่าเพิ่นน่ะหล่อให้พ่อแต่งหน้าแล้วเด้แม่นบ่
อ๋อ
บอกก็เจ้าใส่โปสเตอร์
ครับผมบ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องขออนุญาตครับขออนุญาตบ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อนะครับ สวยมาก
นี่ก็แก็บว่า
พี่เป้ขอบคุณครับ
ยืมมาเนี่ย ไอ้ยังไง
กับแก๊บบ่
ก็แก็บมันไหม
กับแก๊บก็สินำพ่อสงกรานต์พู้นตั่ว
กอบเก็บ
ก๊อบแก๊บ <laughs> เออ
เอา ใส่สุด
แล้วแต่สิเอิ้น ถ้าเต้นแวบๆพ่อแหลมหั้นนะ <laughs>
พ่อแหลม
ถ้าเต้นแวบๆถ้าเต้นแวบๆเด้อพี่น้องนะครับ
พ่อแหลม
เอาเฒ่าเจ้าคือแต่งตัวบ่ทันแล้ว
แม่งมันแล้วอีหยังของเขาก็มานี่
ฮะ
ก็ไปเอาของมาอยู่รถ
ก็แปลมาไว้แต่คือพอหาโมงเช้า
โอ้ยเราก็ไปเอาสูทอยู่รถมาเบิ่งพู้นน่ะพี่น้องนะครับน้องๆแดนเซอร์พากันหลุมมาแล้วหยุมเอาโลดบ่ต้องเฮ็ดดีดอกหยุมกองหยุมกองไว้โลด เร็วๆเพิ่นเอิ้นไปกองทางหน้าแล้ว
ไปเฮ็ดจังไดบ้านี่ พ่อพาได้ใส่อยู่
เอาอันขันนี่เพิ่นแต่งเอาไผของมันบ่ เพิ่นแต่งขันบ่ เอาเขาคือบ่รู้
แมวสวงมาตาม
ฮึวัด ฮึวัด
อ่า
ไปหาเนี่ยไปชอบแก้กันนั่นโบ
เพิ่นแต่งขัน ขันห้าไหม
หัวแม่
เอาคือขันไผขันมันอยู่ไส
มีแต่แดนเซอร์ค่ะ
แดนเซอร์
อา
สลึกบ้านเงียบ
เอากระบ่ฮู้ขันมา อืมอันนี้หนวดน่ารักยิ้มๆๆ
ของข่อยมาเก่าแท้
เฮ้ออิหยังมาหั้นนี่
ในวัดก็มาเก่าแต่มื้อนี้
เก่าอยู่
ผู้สาวแอนอรดีไปไสก็เอานี่เด้พี่น้อง
นี่จ้า
เอานี่ดี
นี่เด้
เอ็นมาแล้ว
แอนแอน บู
เอาลูกโบกเขาแน่น่ะ
เอาลูกโบ้เขานำแหน่
บ่สิมาส่องกระจกซั่นนี่
ลูกโบ้ลูกเบ้
มันคือเก่าแท้มื้อนี้
นั่นน่ะคือบ่ใส่ขนตานี่เห็นบ่เอาแม่สุภาพเอาละบัดนี้
บ่ได้ใส่
ไลฟ์สดแล้ว
ถ้าชุดนี้พอดีจะได้ไปแก้ชุดเขียว
คันข้อยใส่แล้วข้อยบ่เห็นหุ่ง
ชุดเขียว
รองเท้าไปไสคือได้ใส่รองเท้าใหม่ ผู้สาวแอนอรดีอยู่นี่ครับแคปๆๆพะนะเอาแคปก็แคปซั้นนะเอา
แคป
แคปให้แหน่แคปแล้วส่งมาพร้อม
เดี๋ยวเขาจะแคบกับหันไปทางแก่งๆได้เปลี่ยนได้ดิ
Capture บอยเวลาบอกเขาให้ capture capture
เอาเออเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อลีโบ้
เฮ็ดปากพร้อม
ลีโบ้ให้เพิ่นแคป
อุ้ยมัน
เออนั่น
พี่น้องแคปให้แหน่3
มาสู่
2 1 Capture ตัว
ป่า capture
3 2 1พี่น้อง
Capture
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 เอาโบกมาเห็ดแหม
เอา
3 2แคปเด้อพี่น้อง3 2 1 Capture
Capture
capture ป่ามาขึ้น บ่เอาดอก
คือกว่าหมู่
คือหยัง <laughs>
พอมาแต่
สวัสดีค่ะ
เอ
สวัสดีคุณแม่ครับ
พระเอกหลายๆพระเอกกำลังเตรียมความพร้อมค่ะพี่น้องเดี๋ยว
จ้าจ้า
นี่ตอนต่อไปก็จักไว้เบิ่งที่ว่าน้องๆลูกๆที่ไปนั่งเรียกกันซ้ายได้
จ้าจ้าจ้า
ครับ
บอกเลย
ซา
เดี๋ยว
บอกว่า
นัดแนะอีกนะครับ ตอนนี้ เวลา 11 นาฬิกากับอีก 11 นาที
อืม
1 1 1
เนี่ยขอบคุณพี่น้อง
1 4ด้วย
ได้สองรูปแล้วแสดงว่ามื้อแคปเมื่อกี้แม่นบ่ <laughs>
จากพวกขีดตอนนี้นะครับ เครื่อง บริวารต่างๆก็ควบคุมอาจารย์
บ่แขนลงอีก
สุดแล้วครับ
กำลังเพิ่งกำลังแต่งอยู่
บ่แม่นแขนนี่แขนเจ้าอะแหม
โอ๊ย
รอแป๊บเดียวนะครับ
มันเกือบ
ทีมงานศิลปินนักแสดงกำลังเตรียมตัว
มันเกือบเรือยอจ้า
นะครับ
เกือบเรือจ้ะ
ใส่ชุดไปเด้อ
เกือบคาราวัด
นะครับหลังจากอาจารย์
เฮือส่วง เบิ่งพู้นน่ะ
มันเกือบมันยังจ้ะนี่
เกิบหรืออิหยังแนวนี้ อุ๊ยอยากใส่คู่สีแดงนี่แหม
จ้า
มันจั่งเข้ากับชุด
เข้ากันเข้ากันเลยจ้าเข้ากับชุดจ้า
อืม เข้ากับชุด
เอาว่ามันว่าเกิด
เอาล่ะพี่น้องไปเสียก่อนไปเสียก่อนบาดนี้นะครับเตรียมตัวแล้ว
ได้ยินนะครับข้างหลัง
ก็สิงามกัน
นะครับเพิ่นเอิ้นแล้วนะครับสิได้ไปรวมตัวกันแล้วนะครับที่8ที่ยโส
นักแสดงครับได้ยินเนาะ
อ่า
เจอกันครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับขอบคุณความรักความแพงนะครับขอบคุณความบุญฮอด
ถ้าได้ยินยกมือหน่อยครับ ไม่มีเสียง
เอาว่า
นะครับทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆที่ทุกๆที่ทุกๆหม้องนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเดี๋ยวติดตาม
พอพญาที่ได้ยินเนาะ ได้ยินเนาะ
สิมาใส่ไก่
กันคลิปต่อไป
เดี๋ยวอีกแป๊บ
เหลียว
ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับไปแล้วครับ
นึงนะครับเดี๋ยวจะเรียกเพราะว่าอาจารย์ จัด
บ๊ายบาย
เครื่องบวงสรวงอยู่
บาย บายครับสวัสดีครับ
ในห้อง standby รอเลยเพราะแต่
โบ
Capture
เปอร์เซ็นต์ที่เราศิลปินนะครับ
มันเถ่าไหม
แคปแล้วบ่
คือเข้ามาทำพิธีด้วยแล้วก็บุคลากรทางที่ทุกท่านนะครับสวมเสื้อ
Capture
เดี๋ยวนอนตามกู
ขาว
โอ้
ไปแล้ว
มาเข้าในพิธีนะครับ
นี่แม่โบ